ครั้งแรกของประเทศไทยกับการจัดการแข่งขันระดับโลก ที่รวมเอาสุดยอดแชมป์โลกแห่งความเร็ว มาร่วมแข่งขันกันภายใต้ชื่อ Red Bull Sing Race of Champions Thailand 2012 โดยครั้งนี้นะครับ ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน นับเป็นประเทศที่ 2 ของเอเชีย และวันนี้ Cyber Trip ก็ไม่พลาดที่จะประมวลภาพประวัติศาสตร์ความมันระดับโลกนี้มาให้ชมกันอย่างจุใจ เริ่มกันที่ไฮไลท์ของนักแข่งระดับตำนานที่ล้วนแล้วแต่เป็นที่สุดของโลก ไม่ว่าจะเป็นเซบาสเตียน เวตเทล มิคาเอล ชูมัเกอร์ ไรอัน ฮันเตอร์ เรย์ มิก โดฮาน และแชมป์ระดับเอเชีย รวมถึงนักแข่งไทยฝีมือระดับโลกที่บรรยายไม่หมดจริงๆ นอกจากความน่าสนใจของการแข่งขันแล้ว บรรยากาศรอบๆสนามก็มีสีสันไม่แพ้กัน ตั้งแต่ซูเปอร์คาร์ซูเปอร์ไบค์ไปจนถึงซูเปอร์เกิร์ลที่ดึงดูดให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศนั้นมารวมตัวกัน ณสนามราชมังคลากีฬาสถาน Race of Champions คือการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ที่ให้นักแข่งระดับโลกนั้นมาประลองฝีมือกันบนสนามแข่งคู่ขนานแบบตัวต่อตัว เพื่อพิสูจน์ว่าใครเร็วที่สุดในโลก การแข่งขันนั้นจัดขึ้นทั้งหมด 3 วันด้วยกัน วันแรกเป็นการแข่งขันรอบ Rock Thailand Asia รอบนี้นะครับนักแข่งไทยได้มีโอกาสทดสอบทักษะความเร็วกับนักแข่งจากเอเชีย 3 ประเทศ ได้แก่ ญี่ปุ่น จีน และอินเดีย วันที่ 2 เป็นการแข่งขันรอบ Rock Nations ครับ เป็นทีมตัวแทนจากแต่ละประเทศ แบ่งกลุ่มและจับคู่แบบพบกันหมด รอบนี้เราได้เห็นลีลาของนักแข่งระดับโลกอย่างจุใจ และวันสุดท้ายก็เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ The Race of Champions ที่มีนักแข่งทั้งหมด 16 คน รวมไปถึงนักแข่งของพวกเราชาวไทยด้วยนะครับ แบ่งสายการแข่งขันเป็น 4 กลุ่ม เพื่อหาผู้ชนะเข้าสู่รอบ final โดยในรอบชิงชนะเลิศ Champion of Champions จะเป็นการแข่งขันแบบ 2 ใน 3 นักแข่งที่เข้ามาชิงชัยกันก็คือ ทอม คริสเตนเซน และโรมานโกซอง ซึ่งขับเคลื่อนกันอย่างดุเดือดด้วยเทคนิคล้วนๆ จบการแข่งขันโรมันโกซอง นักแข่งจากฝรั่งเศส กลายเป็น Champion of the Champions ของ Rock 2012 และยังเป็นอีกครั้งที่ประวัติศาสตร์ของการแข่งขันระดับโลก เกิดขึ้นที่นี่ประเทศไทย ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ New Cyber City 2013 นะครับ ซึ่งเรานะครับมีความตั้งใจและกำลังจะสร้าง community ของคน IT แห่งใหม่ ซึ่งเราก็เชื่อว่าประเทศไทยนะครับมีบุคลากรด้าน IT มากมายนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอุตสาหกรรม ICT ใน network ที่เรามีนั้นเราสามารถมา pool และดึงเข้ามาหาด้วยกัน จนกระทั่งสร้างสิ่งที่เรียกว่ามีประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศชาติของเรานะครับ ขอเพียงแค่ทุกๆคนกล้าที่จะแสดงความสามารถของคุณออกมา แล้วก็มามีส่วนร่วมกับ The New Cyber City นะครับ แล้วกลับมาติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เอ๊ะ ผมไม่อยู่เนี่ย ผมอยู่ที่ CES International นี่ครับ ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน สวัสดีครับ